มันมีเรื่องของบะหมี่ครับบะหมี่นำเข้าหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ก่อนหน้านี้ไต้หวันเขาไปเจอ
อืม
เขาบอกนำเข้าจากเกาหลี เขาบอกว่ามันไปเจอสารเอทิลีนออกไซด์ตกค้างอยู่ในผงปรุงรสนะครับ ซึ่งมันเป็นสารกำจัดศัตรูพืช เพราะฉะนั้น
ฮะ อยู่ในของกิน
อยู่ในของกินน่ะมันก็เป็นอันตรายนะครับ
อืม
แล้วอย.ของไทยเองไปตรวจสอบ เขาบอกว่าพบว่ามีการนำเข้ามาในไทยด้วย รุ่นวันหมดอายุ สี่ กุมภาพันธ์ปี หกหก อีกไม่กี่วันนี้ สี่ร้อยแปดสิบ ถ้วย และรุ่นวันหมดอายุ แปด พฤษภาคม ปี หกหก อีก สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้วย ได้มีการอายัดสินค้าทั้งหมด แล้วก็เก็บตัวอย่างส่งเข้าห้องแลบนะครับ ช่วยกันตรวจสอบด้วย ถ้าไม่แน่ใจ ถ้าพบเห็นอะไรผิดปกตินะครับ ร้องเรียนไปได้ที่สายด่วน อย. หนึ่งห้าห้าหก นะฮะ หรือว่าจะเป็น แอดไลน์ หรือว่า Facebook เอฟ ดี เอ ไทยก็ได้ หรือว่าจะเป็นสาธารณสุขของจังหวัดทั่วประเทศเลยก็ได้